สวัสดีค่ะ มีพระราชร้องเพลงสุดท้ายนะคะ ให้พี่ๆทุกคนเพื่อนๆทุกคน ได้ฟังกันนะคะ แสงตะวัน แสงจันทร์แสงดาว พร่างพราวเป็นประกาย แต่ตัวฉันเป็นเพียงแสงไฟ ใกล้ริบหรี่อยู่ในแสงเทียน เจ็บปวดทั้งกายและใจ เป็นเพราะชาย คนนั้น ทิ้งความเศร้าไว้ให้กับฉัน ดังใจฉันใกล้ดับพร้อมกับแสงเทียน อย่า ให้เขารู้ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน ตอบฉันได้ไหม ว่าฉันผิด อย่างไร จริงสิฉัน มันเป็นสิ่งปลอม ใครจะยอม จริงใจ ชีวิตฉันก็จะให้ สิ่งสุดท้ายที่เหลือไว้เหลือไว้เหลือไว้ทำไม อย่า ให้เขา รู้ ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน ตอบฉันได้ไหม ว่าฉันผิด อย่างไร ขอบคุณค่ะ โอ้ย